เรื่องที่เกิดขึ้นไป
อ่านะครับนะ คุณเอารถผมไปแล้วเกิดเสียหายมาคุณรับผิดชอบนะครับอ่า
ไป คุณไปกับผม
คุณรับผิดชอบนะ
คุณไปกับผมไม่ต้องมาโยกโยถึงเวลา
ไม่เยอะๆแล้วผมถามว่าเนี่ยมันบ่อยครั้งแล้วครับเนี่ยคำหลายครั้งแล้ว
ฮะ
ผมถามว่าอุโมงค์เนี่ยเขาลงได้ใช่ไหมครับลงได้แต่คุณบอกว่าห้ามลงพอบอกพอพอเอาตรงนี้ไม่ได้ปุ๊บคุณก็บอกว่าวิ่งไปชิดขอบทางด้านซ้ายถ้าอยู่อุโมงค์อยู่ด้านซ้ายเนี่ยผมผมไม่ว่าเลยอ่ะ
คุณฟังนะผมแจ้งคุณเนี่ยมาชี้กับทางด้านซ้ายแต่ทีแรกนะ
อ่า
ป้ายเป้ยเนี่ยผมไม่นั่นแล้วผมเอามาตราเลยไป
มาผมเอามาตราไม่แล้วแล้วถ้าผมไม่ลงอุโมงค์เนี่ยผมจะชิดขอบทางด้านซ้ายไหมเดี๋ยวมาถามก่อนว่าคือลงอุโมงค์ผมถามก่อนอุโมงค์มันอยู่ไม่ผมถามถามผมก่อนว่าผมจะลงผมจะลงอุโมงค์เนี่ยผมจะทำยังไงครับ
ไปกับ เสียเวลาเสียเวลา ลูกรอ
ถ้าผมไม่ออกมาเลนเพราะอุโมงค์มันอยู่เลนที่ที่สองที่สามเนี่ย
น้อง
ฮะ
น้องเป็นคนไทยไหม
ผมคนไทยแต่ผมเอาตามกฎหมายเพราะตามกฎหมายอะผมเข้าใจ
พูดเข้าใจไหมภาษาไทยอ่ะ อะ
ผมเข้าใจ
นี่คือด่านจราจรนะกวดขันวินัยจราจร
แต่ กวดขันวินัยจราจรแต่ว่าเนี่ยมันใกล้อุโมงค์ครับแล้วอีกอย่างนึงเรียกผมเนี่ยข้อหาไม่ชิดทางด้านซ้ายใช่ไหมครับ
หืม อะ ถูกต้องครับ
ชิดทางซ้ายแล้วตรงอุโมงค์มันอยู่ขวาไหมครับ
ก่อนลงอุโมงค์รถมีกี่เลน
อ่า อ่า
รถคุณบรรทุกเป็นรถขนส่งไหม
รถ
รถขนส่งไหม
รถโดยสารไม่ประจำทางครับป้าย
รถขนส่งไหม
ป้ายเขาห้าม
ป้ายเหลืองไหม
ป้ายเขาห้าม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไปไปดูป้ายกับผมไปไปดูป้ายห้ามผมไป
คุณผมไม่ได้จับผมจับข้อหานี้
ป้ายป้าย ป้ายเขาห้ามว่าไงครับ
เฮ้ยพูดรู้เรื่อง
ป้ายเขาห้ามว่าไงผมถามหน่อยป้ายเขาห้ามว่าไง